Ain't nobody stopping.
ผมสวัสดีครับก็ พอดี วันนี้นะครับเพิ่งเลิกงานมาก็เลยแวะ มาพูดคุยนะครับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะครับ ก็ เรื่องของการยิงหนังสติ๊กนะครับนะแต่วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำวิธีการยิงการซ้อมนะครับง่ายๆสไตล์ผมเองเนาะ อย่างที่บอกนะครับโดย ผมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของ อยู่ห้องเช่าในเมืองนะครับไม่ได้อยู่บ้านเช่าเนาะมันก็เลย สถานที่ในการซ้อมมันไม่ค่อยมีนะครับ มันก็เลยมีความจำเป็นนะครับ จะต้องทำเป็นอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใช้ ลูกกระสุน บีบีกันนะครับ ก่อนนี้เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นกล่องตัวหนึ่งสีขาวที่ผมใช้ลังกล่องลัง เครื่องใช้ไฟฟ้ามาทำเป็นเป้านะครับ แล้วทีนี้มันก็โอเคนะครับมันใช้ได้ดีแต่ทีนี้เราอยากจะ ลองอะไรที่มันยากขึ้นกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าเวลาเรายิงหนังสติ๊กอะ ถ้าเรามี ยิงได้ ในระดับหนึ่งแล้วนะครับเราก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าฝึกซ้อมให้มันยากขึ้นเพื่อพัฒนาตัวเราเองนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอา ตัวขวดน้ำเป็นขวด 5-6 ลิตรขวดใหญ่นะครับอันนี้นะผมเก็บมาจากถังขยะ แล้วก็มาตัดนะครับแล้วก็ทำเป็นที่แขวนเป้านะ ที่ผมเอาเทปพันติดด้านข้างเนี้ยเพราะว่า ถ้ามองไกลๆครับมันจะไม่เห็นเส้นขอบนะครับมันจะทำให้เรายิงยากนะครับ ก็เลยเอาเทปมาติดเพื่อมันจะได้เห็นเป็นเส้นขอบเวลายิงเราจะได้โฟกัสที่เป้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ปกติถ้ากรอบตรงนี้มันแคบนะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มความกดดันให้เราไปโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าหน้ามันกว้างมากนะครับโอกาสที่เราจะยิงแล้วมันเข้าอ่ะมันเข้ากล่องอยู่แล้ว แต่พอเราทำกล่องให้แคบอ่ะครับมันจะเป็นการเพิ่มความกดดันให้เราเองนะ มันจะทำให้เราพยายามมากขึ้นนะครับ ส่วนเป้ากระสุนที่ผมใช้นะครับผมจะใช้เป้าเล็กนะครับวันนี้แค่3 เซนนะ ก็ประมาณเหรียญ10นะครับประมาณเหรียญ10นะ วันนี้นะครับผมจะ มาแนะนำเรื่องของ ตัวนี้นะครับ เป็น หนังสติ๊กที่ผมใช้นะ โอเคนะครับโอเค หนังสติ๊กที่ผมใช้วันนี้ผมจะใช้เป็น ง่ามตัวนี้นะครับเป็นง่าม TTF นะครับ ง่าม TTF เนี่ยบ้านเราก็ถือว่ายังไม่ค่อยได้รับความนิยมนะเพราะว่า ส่วนมากก็จะนิยมเป็นง่ามหนีบบนนะ เห็น อาจจะมีหลายท่านที่มาลองใช้แล้วอาจจะไม่ค่อยชอบนะเพราะว่าอาจ ที่ไม่ค่อยชอบส่วนหนึ่งนะเพราะว่ามันอาจจะไม่มีศูนย์เล็งนะครับ แต่ว่าง่ามแบบนี้ครับมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ การฝึก นะครับ ง่ามที่มันไม่มีศูนย์เล็งเนี่ยมันมีประโยชน์เพราะว่า ถ้าเรายิงง่ามที่ไม่มีศูนย์เล็งได้นะครับ การเอาง่ามที่มีศูนย์เล็งมายิงอ่ะมันจะทำให้เรายิงได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะมีศูนย์เล็งเป็นตัวชี้นะ แต่กรณีที่ง่ามที่มันไม่มีศูนย์เล็งเนี่ยเราต้องหา แนวเล็งของเราเองนะ ถ้าเมื่อไหร่เราสามารถหาแนวเล็งของง่ามได้นะครับ มันก็จะยิงได้ทั้งที่ไม่มีศูนย์เล็งนั่นแหละครับนะ การเอาง่าม TTF มาใช้ยิงนะครับมันก็เหมือนกันกับง่ามเวียดนามที่ไม่มีศูนย์เล็งนะเพราะว่า เราจะใช้แนวยางนะครับเห็นแนวยางนะครับนี่นะ เราจะใช้มุมตรงช่องบากตรงนี้นะครับเป็นศูนย์เล็งเลยนะ สมมติเป้านะครับ สมมติผมมีเหรียญเป็นเป้านะครับ ผมจะเอาเล็งอย่างนี้เลยนะครับ เล็งอย่างนี้เลยนะครับเอาตรงบากเนี่ยนะครับเนี่ยนะ นะครับเนี่ยนะ เล็งไปที่เหรียญอย่างนี้เลยนะครับ เราก็เอาตาเรานะเล็งไปที่แนวนะครับอย่างนี้นะ สมมุติผมมีเป้านะครับนี่นะ เป็นเป้าตัวนี้นะครับนี่นะเราก็ใช้แบบนี้เลยนะครับเล็งแบบนี้เลยนะ โอเค ทีนี้ ข้อดีของ การซ้อมโดยการใช้ลูกบีบีกันเนี่ยครับมันมีข้อดีนะครับ มันมีข้อดีเพราะว่าหนึ่งก็คือเสียงมันจะ เวลามันปะทะเป้าอะครับมัน ค่อนข้างเบานะครับแล้วก็ มันยิงในห้องในรายได้ดีแล้วก็ ลูกกระสุนนะแรงปะทะมันเบาครับมันไม่เหมือนลูกเหล็กนะ ถ้าเอาลูกเหล็กมายิงแบบนี้มันก็อาจจะพังไวนะครับ ข้อดีของการใช้ลูกบีบีกันก็คือนะครับ มันเป็นการ ทำให้เราเลือกยาง ได้ดีนะครับถ้าสมมุติว่าเรายิงลูกบีบีกันได้นั่นแสดงว่าเราเลือกยางได้เหมาะกับลูกบีบีกัน ถ้าท่านไปยิงลูกเหล็กนั่นก็จะไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าท่านจะเข้าใจว่า วิธีการเลือกยางให้เหมาะกับขนาดลูกกระสุนมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าท่านเอายางแข็งไปยิงลูกบีบีกันมันก็จะปลิว แต่ถ้าท่านเอาลูกเหล็กมายิงกับยางอ่อนมันก็จะตกแรงมันไม่ถึงนะครับ ดังนั้นการใช้ลูกบีบีกันยิงเนี่ยครับมันเป็นการ ทำให้เรารู้วิธีการเลือกยางที่เหมาะสมกับขนาดของลูกกระสุนไปในตัวเลยนะครับ ยางนะครับ ผมจะใช้ยางอ่อนนะครับ เพื่อ ที่จะยิงลูกบีบีกันนะครับ การยิงควรจะยิงท่าแนบแก้มนะครับสำหรับคนไทยนะควรใช้ยางสั้นนะครับอย่าเพิ่งไปใช้ยางยาว ถ้าเราซื้อยางมาแล้วมันยาวเกินนะครับ ถ้าดึงแนบแก้มแล้วมันอ่อนนะให้ตัดนะครับ มีวิธีตัดได้2อย่างก็คือตัดออกเลย ตัดที่หัวออกเลย แล้วก็หนีบใหม่ ถ้าอีกวิธีหนึ่งก็คือตัดที่หางนะครับ แล้วก็มัดใหม่นะครับ ให้มันสั้นประมาณนี้นะ ก็ยิงท่าแนบแก้มได้เลยนะครับ นะเป้าที่ผมใช้ยิงวันนี้ผมจะใช้ยิงที่ ระยะประมาณ5เมตรนะครับ เป้า3เซนนะ ก็ลองฝึกดูนะครับ การยิงหนังสติ๊กมันถูกบ้างผิดบ้างโดนบ้างไม่โดนบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ จะให้มันโดน 100% เลยมันก็ผมก็ว่ามันเป็นเรื่องยากอยู่นะครับ การฝึกลูกบีบีกันยิงแบบนี้นะครับ มันมีข้อดีคือ1มันจะทำให้เรา สามารถ control ได้นะครับ control ได้ เพราะว่ายางมันอ่อน ใช้ลูกบีบีกันยางมันอ่อน มือเราจะ control ได้ ไม่ได้นะครับ มันมีผลกับความแม่นด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวยิงกันสัก20ลูกกระสุนเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตั้งเป้าผมจะยิงที่ระยะประมาณ5เมตรนะครับ ด้วยง่าม TTF ไม่มีศูนย์เล็งนะครับ การฝึกง่ามที่ไม่มีศูนย์เล็งนี่มันมีข้อดีค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเราจะทำมันจะทำให้เรารู้จักฝึกวิธีการยิงง่ามโดยที่ไม่มีศูนย์เล็ง ถ้าเรายิงง่ามไม่มีศูนย์เล็งได้นะครับ พอไปใช้ง่ามศูนย์เล็งเนี่ยมันจะง่ายนะครับ โอเคเนาะเมื่อกี้ผมลองยิงให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ เป้า3เซนนะครับ ยิงระยะ5เมตรด้วยลูกกระสุนบีบีกันนะครับ โดยใช้ง่าม TTF นะครับไม่มีศูนย์เล็งนะครับ นะ ก็ การใช้ลูกบีบีกันยิงเนี่ยครับมันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า1ลูกกระสุนมันเบานะครับ2บวกกับ เป้าที่ผมใช้เป็นเป้าค่อนข้างเล็ก3เซนนะครับ ข้อดีของการยิงฝึกแบบนี้นะครับมันมีข้อดีค่อนข้างเยอะก็คือ1นะครับมันเป็นการทำให้เรารู้จักวิธีเลือก การใช้ความแข็งความตึงของยางให้เหมาะกับลูกกระสุนนะครับ ถ้าเรายิงลูกกระสุนบีบีกันได้นะครับ เวลาเราไปยิงลูกดินเราก็จะยิงได้เวลายิงลูกเหล็กเราก็จะได้ยิงได้เพราะว่าเราจะรู้ว่า เราควรจะเลือกยางแข็งยางอ่อนแบบไหนเพื่อจะให้มันเหมาะกับน้ำหนักของลูกกระสุนนะครับ แล้วก็ข้อดีของการใช้ง่าม TTF นะครับหรือง่ามที่ไม่มีศูนย์เล็งนะครับ การฝึกง่ามที่ไม่มีศูนย์เล็งมันมีประโยชน์ค่อนข้างมากเพราะว่า มันไม่มีศูนย์เล็งนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วง่ามทุกง่ามนะครับ มันจะต้องมีจุดเล็งจุดใดจุดหนึ่งที่เราจะต้องหาให้เจอนะครับ ดังนั้นการยิงง่ามที่ไม่มีศูนย์เล็งเนี่ยมันมีประโยชน์ค่อนข้างมาก เวลาเรายิงง่ามที่ไม่มีศูนย์เล็งถ้าเราไปใช้ง่ามอื่น หรือง่ามไหนๆที่ไม่มีศูนย์เล็งถ้าเรารู้จักวิธีการหาศูนย์เล็งของง่ามให้มันเจอ มันก็จะมีประโยชน์เราสามารถยิงได้ทุกง่าม ถ้าเราใช้ง่ามที่มีศูนย์เล็งเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะเป็นการง่ายง่ายขึ้นเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีศูนย์เล็งอยู่แล้วนะ ถ้าคนที่เคยยิงง่ามที่มีศูนย์เล็งตลอดนะครับแล้วไปใช้ง่ามที่ไม่มีศูนย์เล็งอ่ะ จะยากกว่าคนที่ยิงง่ามที่ไม่มีศูนย์เล็งแล้วไปใช้ง่ามที่ใช้ศูนย์เล็งเป็นตัวช่วยเล็งนะครับมันจะง่ายกว่ากันนะ ครับก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรนะครับก็ผมแค่แวะ เข้ามาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ อย่างถ้าน้องๆเพื่อนๆที่มีปัญหายิงยังไม่เป็นหรือไม่มีพื้นฐานการเล่นหนังสติ๊กมาเลยอะ ลองไปไล่ย้อนดูคลิปนะครับผมจะแปะคลิปพื้นฐานไว้ให้ตัวหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะพยายาม ฝึกซ้อมยิงของผมไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ มาพื้นที่จำกัดเนาะเราก็เลยมีปัญหาเรื่องของ สถานที่ซ้อมนะครับก็ ส่วนมากผมก็จะยิงเล่นสนุกๆขำๆแบบนี้แหละครับข้อดีของการยิงแบบนี้ก็คือมันจะทำให้เรา ควบคุมมือได้ดีนะครับ ถ้าเราควบคุมมือได้ มือเรานิ่ง เราหาโฟกัสของง่ามได้ โอกาสที่จะยิงโดนเป้ามันก็มีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนเนาะที่ยังยิงหนังสติ๊กไม่เป็นนะครับ ยิงบ่อยๆ หาโฟกัสให้ของตัวเองให้เจอนะครับ เดี๋ยวก็ยิงได้เองนะครับ โอเค เดี๋ยวก็สนุกครับ โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวกันหน้าเจอกันอีกครับ ขอให้สนุกครับผม สวัสดีครับ